ปาดปิดหน้ามาดู
นั่น
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พอๆกับสาวเข่งยามแลงพี่น้องเฮาก็สิมาขุดเบิ่งมันเนาะพี่น้องสิเอาไปเสื่อมกินกับน้ำตาลเนาะ สบายดีนะแม่กิกิ
ไว้ดี
เสียงคือแปลกๆกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องในสวนน้อยๆของเฮานี่แหละเนาะในสวน เฮาสิขุดมันต้นพี่น้องถ้ามันต้นบ่มีก็สิขุดมันสับปะหลังเนาะถ้ามันต้นมันบ่เป็นหัวหั้นนะพี่น้องเฮาก็สิขุดเอามันสับปะหลังเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิได้บ่มันพี่น้องอย่ามันบ่เป็นหัวหลายกว่าเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ คือสวนมัน มันสับปะหลัง มันล่มหมดเลยพี่น้อง สิขุดพอได้กินซื่อๆนะแต่ว่าอันนี้มันต้นเนาะเฮาก็สิมาขุดกันเลยพี่น้องเมื่อวานเอาเสียมเขี่ยเบิ่งคือเห็นหัวมันได้แม่วานนี่ เบิ่งสิเอาเสียมเจาะๆเบิ่ง นี่อันนี้มันสับปะหลัง งัวควายเขามาเฮ็ดอย่างนั้นนี่ มันก็เป็นเหิบอยู่ได้เลย
สวนคือหมู
เสียมเด้อค่ะตัวน่ะเอามาดูนะ เสียมกระดาษเห็นอยู่บ่เนาะ เอามากี่เสียมกันแต่ละอัน แต่ในหัวเนาะ เป็นหัวอยู่บ่เนาะ
มันเป็นหัว
นี่มันตกพอแล้วฮะ
มันเนี่ย
หัวมันก็ได้
ลงลูก กันมากระชับตีนั่นแล้ว
โอ้ยหัวมันพี่น้อง หัวมันต้นก็ได้ เห็นอยู่บ่เนาะ นี่ ใส่กระซ้ำเนาะอันนี้บังอยู่นี่ แต่หัวหนึ่งหัวน้อยก็อย่ามัน โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้เป็นเลย
อยากกินต้มมัน กินต้มมันอะไรใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
เป็นหัว โห
โอ้ย
มันเป็นหัว
ต้มมันกับบอป๊อตแล้วกินบอป๊อต
มันก็ไปตายนี่ก็ได้แต่ไปตายในผู้ยังบ่เป็นอยู่
ก็พี่กาย กินบอป๊อต
เลยเอาเสียมเขี่ยแบบเมื่อวานนี่คือเห็นตัวนี้แหละ เลยว่าเบิ่งสิขุดกิน เสียมบ่เข้าฮักทิมแล้วล่ะ อาโกย
ต้มกินมันก็บอป๊อตกินบอป๊อตนั่น
มันก็ได้
เป็นได้
เนี่ย ต้องลองมันสับปะหลังของเรา เป็นขนมพูด มันเป็นหัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิลองตัวนี้
กินบ่บัดด้วยกัน
อีกี้แฮงมังละเจ้า วิธีขุดมันจ้ะ
กินบัด
ขุดไปโลด
บัดอยากกินไล่
ตัวนี้คือหัวใหญ่ๆ เสียมกะเอาก้อย ดินแห้งดินแข็งดินโพน ดินอะไร
มันบอกขึ้น ขึ้นถูกขึ้นได้ไหลเดียว ไหลขึ้น นี่
เสียม สู่ชีวิตบ่ บ่ได้ซื้อเสียมใหม่ครับ เออถือกล้อง ปานได้สุดๆนี่บ่
มัน
มันบ่แม่นหัวมัน อันจักสิเอิ้นว่าอีหยังมัน ติ่งมัน <laughs> ติ่งมันอันนี้ค่ะ
มันแม่นนั่น เออมันบ่แม่นนั่น มันบ่มา
ตัวนี้ก็ยังบ่มีหัว ก็เป็นโหดอยู่เด้อ สิมาเบิ่งมันสำปะหลังเนาะ มันตัวนั้นมันบ่อยากเป็นหัว สำปะหลังกะคือสิบ่เป็นหัวดอกเบิ่ง บ่เคยขุดมันสำปะหลังเลยนี่
เอากระยามาเอากระยามันเด้อ
เสียมก็โอ้ยตายตายบ่ได้กินหยังดอกนี่
นี่มันจะขึ้นพวกไหลนี่
มันสำปะหลังถูกไปสุดๆอะพี่น้อง ทางอื่นก็กินอยู่บ่เนาะหรือว่ามีแต่เฮากินบ่ เป็นหัวอยู่ได้แม่ กินได้นะได้แล้วเนาะ เอาคือมีอันเดียวอันนี้มีหัวเดียวมันสับปะหลังก็ได้อะโกย ขุดหาขุดอีกก่อนต่อพี่น้อง หาเอาตัวมันล้มเนาะตัวมันบ่งามแน่นะ
อยู่เนี่ย
เออเจ้ากระถาอยู่หันแหละ ปลูกเอาอันนั้นมันซื่อๆก้านมันเขาเอาให้ก็เลยมาซับปลูก โทษตัวนี้เหิบขักอะไรเนาะ ขุดตัวใดเด้ ขุดตัวมันบ่อย่างงามแน่ ขุดเอาตัวนี้บ่นี่
นั่งกับไผกินนี่บ่
มาขุดตัวนี้พี่น้องเขามันลายแล้วก็เอาตัวนี้ก็พอเนาะ
มันมัวนะ
โอ้เสียม โอ้โห เดือนนี้
ยังมีอีกนะครับ
ปลูกบริษัทพูยบริษัทอย่างไรนี่ ปลูกไปสิ หัวน้อยเนาะ เสียมกับแบบสู้ชีวิตเลย โอ้โห <laughs> เห็ดมาลายแล้วจะเป็นอะไรสิ เห็นแล้ว หัวตัวนี้ หัวบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ยังออกมาเด่น
เข้าง่ายอย่างเด้
ตายหมดนี่ ตายมันลุหมดน้ำไป แม่มันนี่ โอ้ บด เดี๋ยวได้ได้กัน
เอา
เฮ็ด
เบิ่งตัวนี้ ซับมัน
เอ้ย กูเดียววันใหญ่ เนี่ย
เอากระซับอันนี้มันออกเลยพี่น้องโอ้ซูนกองฉัน
โอ้ คนนี้เป็นเสือ เป็นลูกตรงขว
ซับหัวมากินนี่
ยากกว่า
ต้นกกไม้ตึบตึบ ล่ะ
ยุบ แล้ว
ไอ้ต้น
ได้แค่นี้หรือ
โอ้ยของนอนมันก็ขันเนาะ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหนึ่งมันได้ลายไปได้ ตัวนี้แห้งบ่มีเลย
เข้าหาลาดเขาทั้งสวน
เบิดเลยเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีแล้ว บ่พอกินดอกสำนี้เนาะ เหงาบักใหญ่หนึ่งเบิ่งในหัวมัน คันปลูกแบบเต็มสวนกะลุบนะ
ได้
สิมาเสี่ยงเบิ่งเหงาตัวนี้พี่น้องเหงาสุดท้าย
เรือไม่บอดเลย
งัวนะก้า
มันก็จะถึงไปแล้ว
สิดีบ่
ตัวนี้เดี๋ยวใช้แน่
มันบ่อยากเป็นหัวพี่น้องเอ้ย
เงาก็ได้เดี๋ยว เฮ้บ่ตัวนี้
มันต้นแต่ว่าอันนี้
มันนอกนี่
มันใส่ติ่งมัน
ออกไปยังไม่ได้ อะไรนี้กัน
อาโกย มันต้นอันนี้บ่แม่นมันสำปะหลัง
อะไร
มาขุดมันดอก พอได้สำได้ก็กินสำนั้น ขึ้นไปจัดสรรเมนูเลยพี่น้องบัดนี้ เฮาก็สิมาเอากาบมันออกพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมา ต้มใส่กันกับน้ำตาลเนาะ คิดว่ามันสิเป็นหัวพี่น้องเบิ่งเด้กระเทินขุดแล้วเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูกินเลยพี่น้อง มาเอากาบมันออกกันเลยเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ เอากาบมันออกแล้วเฮาก็ได้ต้มใส่กับน้ำตาลแล้วเนาะทุกคน
เขาก็ ยังบอกเป็น หาเขาก็ยังไม่ได้เป็น
นี่ เฮาก็สิเอาผ้าหม้อปิดไว้จนว่ากว่ามันสิสุกหรือว่าน้ำบก
เจ๊หน่อยเขาก็ให้เขาอีก
แบบว่าน้ำบกพุ่นแหละพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันตอนสุกพุ่นเด้อบัดนี้หรือว่า
เขาก็แอลก็เขาไปกินกับมัน
ตอนหม้อเดือดเฮาก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเฮ็ดให้กิกิกินเป็นพิเศษหั้นนะหานางตื่นนอนเนาะทุกคน
ดึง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 
นางมักเนาะ ก็คือเฮาเว้าสิขุดมันเลยนางให้จังซี่นะเฮาเว้าสิขุดมันแล้วก็หยุดพี่น้อง
ให้อยากกินต้มมัน
มื้อนี้นางตื่นแต่นอนก็เลยจัดเลยจ้าพานางไปขุดเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันตอนต่อไปเด้อ
มากินเลยละ
ขอบใจเอื้อยนะแม่เอื้อยเฮ็ดให้กินนะ
เขาไก่ เอ้ย
มักบ่
หมัก
อยู่ดีๆอย่าติง มักบ่ต้มมัน
หมักกับมัน
ยิ้มหวานบาทหนึ่ง
ตัวเด่นจะเป็นแบบนี้
ผมสภาพผมเขาก็ตื่นแต่นอนนะพี่น้องปิดหน้ามานะแม่ ยิ้ม ไผซื้อเสื้อให้
เอ้ย
ตอนนี้ก็ เดือดเลยพี่น้องใส่น้ำลายกดบ่เนาะหรือจังใด ฝาหม้อ ฝาหม้อก็สิเปื้อนๆแหน่เนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเนาะ เฮาก็สิถ่าจนกว่าน้ำมันสิบกเติบพู้นแหละพี่น้อง จนกว่ามันสุกพู้นแหละเนาะ ใส่น้ำก็หลาย มันเป็นตากินอยู่บ่เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ทุกคน มันของเฮาก็ได้สุกแล้ว น้ำก็บกแล้วเนาะทุกคน แบบอ่อนคักๆ นี่นิ่มๆเนาะ นี่เฮาก็สิมากินกันเลยพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ปาด ปิดหน้ามาดู <laughs> นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อ ชวนป้าลุงมากินนะแม่
กินเด้อ
มาเด้อป้าลุง กินต้มมัน เพิ่นฮ้อน เอิ้นป้าลุงมากินเด้อ ปิดหน้ามาก่อน สาวคอยบ่เฮ็ดให้กินได้มื้อหน้า
ป้าลุงมากินเลย คุณบัวอยากไล่นกตีบตีบไปละ ที่มือเฮือน ที่ปากคา
หยิบกิน กินมัน เช้าฮ้อนนะป้านะก้า มาเด้อพี่น้อง มากินนำกิกกี้เนาะ กะกินแล้วก็สิเมือบ้านจ้า เยี่ยม แซ่บบ่ ก็โอเคเนาะพี่น้อง <laughs> สภาพผม สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีนะกิกกี้
สบายดี